อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ปีเตอร์ ชไมเคิ่ลสุดงง ทำไมอองเดร โอนาน่าป้องกันประตูแบบนี้ ปีเตอร์ ชไมเคิ่ลอดีตผู้รักษาประตูระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์การป้องกันประตูของอองเดร โอนาน่าในด่านมือหนึ่งคนปัจจุบันปีศาจแดง โอนาน่าตกเป็นที่พูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นบ่อยครั้ง นับตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลาน มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และมีบ่อยครั้งที่โอนาน่าก่อความผิดพลาดในการป้องกันประตูและเกมล่าสุดที่ปีศาจแดงพลิกชนะเบรนท์ฟอร์ด โอนาน่าก็ปล่อยให้ลูกยิงของมาริอัสเยนเซ่นไหลเข้าประตูตะข่ายแบบง่ายๆ รูปแบบนั้นผู้รักษาประตูไม่ต้องทำอะไรให้มากเกินไป ทฤษฎีของผมคือเขาแค่พุ่งไปมือเขาจะยกขึ้นก่อนเอาลง ขณะที่ในฐานะผู้รักษาประตูคุณต้องเรียนรู้ที่จะพุ่งไปรอบๆเข้าหาบอลคุณไม่ต้องพุ่งไปและเอามือลงมา เราเห็นข้อผิดพลาดแบบเดิมๆในเกมเจอบาเยิร์นมิวนิกผมสังเกตเห็นแบบเดียวกันเลยเขาเป็นพวกพุ่งขึ้นแทนที่จะพุ่งเข้าหาลูกบอล อย่าถามผมว่าทำไมเขาจึงใช้เทคนิคแบบนี้เพราะผมไม่ใช่โอนาน่าผมไม่รู้ ตอนนี้เขาทำให้คนทั้งทีมไม่พอใจและตอนนี้พวกเขาไม่ไว้ใจโอนาน่าอีกแล้ว เทนฮากยอมรับโล่งอกแมนยูกลับมาเก็บชัยชนะได้ เอริกเทนฮากนายใหญ่แมนยูไนเต็ดออกมายอมรับว่าเขารู้สึกโล่งใจที่ลูกทีมฮึดกลับมาชนะเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกได้ ปีศาจแดงตามหลังไปก่อนด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ก่อนสกอตต์แม็กโทมิเนจะถูกเปลี่ยนลงมาทำคนเดียวสองประตูให้ทีมพลิกสถานการณ์กลับมาเก็บสามแต้มได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ผมโล่งใจมากนี่คือบทสรุปของทั้งฤดูกาลคุณออกสตาร์ทเกมได้มีโอกาสไม่ได้มีโอกาสดีเยี่ยมแต่ก็โอเค แต่คุณก็ปล่อยให้ทีมเสียประตูซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้น มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลังจากพยายามเล่นลูกฟรีคิกเร็วเมื่อทุกคนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเราเสียการครองบอลและสูญเสียการต่อสู้ในกรอบเขตโทษมันก็เลยกลายเป็นประตูขึ้นนำ เราเดินหน้าต่อไปเราเชื่อมั่นและเราสู้ขาดใจจากนั้นเราก็ได้รางวัลในท้ายที่สุดเราสร้างโชคชะตาของเราขึ้นมาเอง